เก้ามหาปราชญ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรได้ทะยานขึ้นสู่สวรรค์พร้อมกันแต่กลับถูกข้าใช้นิ้วก้อยบดขยี้ทีละคนเพียงเพราะแดนเซียนที่พวกเขาขึ้นไปนั้นกลับกลายเป็นสวนผักของบ้านข้าและข้าที่เป็นเพียงชาวนาธรรมดาคนหนึ่งกลับถูกพวกเขาเข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าแห่งแดนเซียนเซียนคุนหลุนทานยาลงไปทั่วร่างของนางก็มีเหงื่อออกไม่นานนางก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาเมื่อครู่ตอนที่สติยังเลือนลางนางได้รับรู้ถึงการช่วยชีวิตของซูหมิงแล้วเมื่อลืมตาทั้งสองข้างขึ้นนางยังคงอ่อนแออย่างมากราวกับว่าทั้งร่างได้ผ่านมหันตภัยครั้งใหญ่มาแต่ก็ยังคงทนความอ่อนแอและไร้เรี่ยวแรงขอบคุณท่านพี่ที่ช่วยชีวิตไว้เซียนคุณหลุนผู้นี้จะไม่มีวันลืมในแววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งไม่ต้องขยับไปไหนหรอกท่านพักผ่อนให้สบายเถอะช่วงนี้อย่าเพิ่งบำเพ็ญเพียรเลยรอให้ร่างกายหายดีก่อนแล้วค่อยว่ากันอย่ามัวแต่คิดจะยกระดับพลังและฝึกหนักจนเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเอาล่ะนั่นมันถึงตายได้เลยนะข้าเตือนเรื่องโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั่นคืออะไรหรือเซียนคุณหลุนไม่รู้ว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบคืออะไรแต่นางเชื่อคำพูดของข้าไม่ให้บำเพ็ญเพียรก็จะไม่บำเพ็ญเพียรก่อนหน้านี้รีบร้อนเกินไปการบำเพ็ญเพียรควรเป็นไปตามลำดับขั้นตอนการทำเกินพอดีจะทำให้เกิดปัญหามากมายข้าเห็นว่าพวกคนตัวเล็กปลอดภัยดีแล้วก็เอาแป้งแผ่นให้พวกเขากินส่วนข้าก็กินเนื้อวัวชิ้นใหญ่เตรียมตัวนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรกริ๊งกริ๊งไม่คิดว่าโทรศัพท์นั่นจะดังขึ้นมาอีกโทรศัพท์ของข้ามักจะเงียบสงบโดยเฉพาะหลังจากลาออกมาเพื่อนของข้ามีไม่มากคนที่จะโทรมาคุยด้วยยิ่งมีน้อยข้าหยิบมือถือขึ้นมาอย่างงุนงงแล้วก็ต้องกลอกตาอย่างพูดไม่ออกดันเป็นหัวหน้าที่ข้าเพิ่งด่าไปเมื่อกี้กดตัดสายทิ้งแล้วโยนมือถือไว้ข้างๆขี้เกียจจะสนใจปิดเสียงแล้วบำเพ็ญเพียรต่อข้าไม่อยากจะมานั่งหัวเสียกับเรื่องไร้สาระแบบนี้โคจรพลังครบรอบหนึ่งทั่วร่างรู้สึกสดชื่นไม่เลวพลังเพิ่มขึ้นอีกแล้วความเร็วไม่เท่ากับ สองสาม วันก่อนแต่ก็ถือเป็นความก้าวหน้าสภาพร่างกายก็ดีขึ้นอีกหน่อยข้ายิ้มแล้วพยักหน้าบิดขี้เกียจจนกระดูกกลั่นกรอบแกรบเส้นเอ็นและกระดูกโล่งโปร่งเลือดลมไหลเวียนดีดีกว่าตอนที่ยังไม่ป่วยสภาพร่างกายดีกว่าเดิมเสียอีกข้าดูเวลาเพิ่งจะบ่ายโมงกว่าๆเองข้าประหลาดใจครั้งนี้เวลาที่ใช้ในการโคจรพลังครบรอบกลับเร็วกว่าครั้งก่อนๆมากถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ทำให้ข้าดีใจหมายความว่าในอนาคตภายในหนึ่งวันข้าสามารถโคจรพลังได้ถึงสองรอบพลังฝีมือจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าด้วยความเร็วขนาดนี้การทะลวงสู่ขั้นรวบรวมปราณระดับหนึ่งอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมข้าอารมณ์ดีมากแน่นอนว่าเรื่องที่ทำให้ข้ารำคาญใจก็มีนั่นก็คืออดีตหัวหน้าไอ้โง่นั่นไม่รู้เป็นบ้าอะไรถึงได้กระหน่ำโทรเข้ามือถือของข้าแค่ช่วงเช้าก็มีสายที่ไม่ได้รับถึงยี่สิบสาม สายนี่เสพติดการโทรศัพท์หรือไงประสาทหรือเปล่าข้าบ่นพึมพำขณะที่กำลังจะบล็อกเบอร์เขาข้าขี้เกียจจะไปต่อล้อต่อเถียงกับอดีตหัวหน้าคนนั้นไม่คุ้มที่จะเสียเวลากริ๊งกริ๊งขณะที่กำลังจะทำการบล็อกโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาอีกข้าลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็รับสาย ฮัลโหลมีธุระอะไรอีกหรือว่าโดนด่าไปแล้วไม่พอใจอยากจะด่าคืนงั้นสิข้าขอเตือนว่าอย่าหาเรื่องเจ็บตัวเลยเพราะแกด่าสู้ข้าไม่ได้หรอกน้ำเสียงของอดีตหัวหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแต่กว่าจะโทรติดก็ยากลำบากเขาเลยไม่กล้าอาละวาดแต่กลับพูดจาไพเราะเสี่ยวหนิงเอ๋ยก่อนหน้านี้เรามีความเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าสมัยนี้หางานยากนะเธอลาออกไปแล้วหางานใหม่ยากนะเอาอย่างนี้ดีไหมเธอกลับมาทำงานฉันจะทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นช่วงเวลาที่เธอขาดงานไปฉันก็จะคิดเงินเดือนกับเบี้ยขยันให้เหมือนเดิมถือซะว่าเธอลาพักร้อนแบบได้เงินเดือนเป็นไงคำพูดของหัวหน้าอ่อนโยนนะซูหมิงหัวเราะเยาะท่าทีของเจ้านี่น่าขยะแขยงชะมัดก่อนหน้านี้ที่ทนอัปยศทำงานไปก็เพราะไม่มีทางเลือกต้องสู้เพื่ออนาคตแล้วที่ว่าหางานยากหน้ามันก็แค่กลยุทธ์ของเจ้านายที่สร้างความวิตกกังวลเพื่อขูดรีดพนักงานเท่านั้นแหละสมัยนี้หางานยากก็จริงแต่งานที่เงินเดือนสี่ห้าพันก็ยังหาได้อยู่แต่ตอนนี้ข้าไม่ใช่คนเดิมคนนั้นแล้วชีวิตคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานไปวันๆแต่เพื่อตัวเองที่ดีขึ้นเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นต่างหากตอนนี้ข้ารู้สึกว่าชีวิตของข้าก็ดีอยู่แล้วบำเพ็ญเซียนแล้วด้วยซ้ำงานเฮงซวยนั่นใครอยากทำก็ทำไปคุณชายอย่างข้าไม่ขอรับใช้อีกแล้วแล้วสีหน้าของหัวหน้าคนนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดคงไม่ใช่เพราะหวังดีกับข้าหรอกนะท่านไปหาคนอื่นที่เก่งกว่าเถอะข้าไม่อยากกลับเข้าไปในบริษัทห่วยๆนั่นอีกแล้วซูหมิงพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆแล้วก็การที่ท่านยอมลดตัวลงมาพูดกับข้าแบบนี้มาขอร้องให้ข้ากลับไปทำงานโครงการคงเกิดปัญหาแล้วสินะคงจะรู้แล้วสิว่าถ้าไม่มีข้าในตำแหน่งนั้นก็ไม่มีใครจัดการได้ก็ใช่สิอาศัยแค่เด็กฝึกงานหน้าใหม่คนนั้นที่ยังไม่รู้อะไรเลยกับพวกรุ่นเก่าที่ไม่รู้เรื่องแต่ทำเป็นรู้ดีดีแต่ประจบสอพลอจนได้เลื่อนขั้นขึ้นเงินเดือนจะมีปัญญาอะไรกันข้านึกถึงเพื่อนร่วมงานสองคนของข้าคนหนึ่งเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าบริษัทต้องให้สอนทุกอย่างอีกคนเป็นเฒ่าเจ้าเล่ห์เก่งแต่เรื่องเลียแข้งเลียขาทำอะไรไม่เป็นสักอย่างงานปกติเกือบทั้งหมดข้าเป็นคนทำตอนนั้นเพื่อเงินเดือนอันน้อยนิดก็เลยจำใจต้องทำงานส่วนใหญ่ข้าเป็นคนรับผิดชอบหลักแต่ผลงานกลับเป็นของคนสามคนส่วนข้าแทบไม่มีส่วนไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์นั่นเพราะรู้จักเอาใจหัวหน้าเลยได้ความดีความชอบไปเต็มๆทุกครั้งตอนนี้ข้าจากมาแล้วถ้าสองคนนั้นจัดการได้สิแปลกเมื่อได้ยินคำพูดของข้าหัวหน้าคนนั้นก็เงียบไปนานดูเหมือนว่าข้าจะเดาถูกนานมากเสี่ยวหนิงเอ๋ยเธอก็รู้ว่าบริษัทกำลังลำบากดังนั้นถือว่าช่วยๆกันหน่อยกลับมาจัดการโครงการให้เสร็จแล้วอยากจะไปค่อยไปได้ไหมตอนแรกนึกว่าไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์นั่นกับเด็กฝึกงานหน้าใหม่จะเก่งกาจสามารถแทนที่ข้าได้อย่างสมบูรณ์ใครจะไปรู้ว่าพวกนั้นดีแต่ปากพอข้าไปแผนกของพวกเขาก็พังไม่เป็นท่าถ้าเธอไม่กลับมา โครงการนี้ก็เจ๊งบริษัทเราก็คงจะไปต่อได้ยากซูหมิงหัวเราะฮ่าฮ่านี่คุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าข้ากับคุณมีบุญคุณอะไรต่อกันและบริษัทคุณจะไปไม่รอดมันเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยตอนที่ข้าคนนี้ยังอยู่พวกคุณไม่เห็นข้ายังเข้าใจผิดว่าใครก็มาแทนที่ข้าคนนี้ได้ตอนนี้มีปัญหาแล้วถึงนึกถึงข้าคนนี้ขึ้นมาไปลงนรกซะเถอะใครจะไปสนใจคุณข้ากำลังยุ่งอยู่กับการบำเพ็ญเซียนเซียวหนิงอย่าเพิ่งโกรธก่อนหน้านี้ฉันมันโง่เองมองข้ามความสามารถของเธอไป เอาอย่างนี้ดีไหมแค่เธอกลับมาฉันให้เงินเดือนสองเท่าผมไม่เอาสามเท่าสามเท่าช่างกล้าให้นะดูถ้าครั้งนี้คุณคงเจอปัญหาไม่เล็กเลยแต่ข้าก็ยังขอยืนยันคำเดิมเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยกลับไปทำแล้วโดนหลอกใช้เสร็จก็เขี่ยทิ้งนะสิสันดานของหัวหน้าคนนี้ข้าเห็นมานักต่อนักแล้วข้าไม่โง่ขนาดนั้นหรอกเธอจะใจดำขนาดนี้ไม่ได้นะลองคิดดูสิตอนที่เธอไม่มีงานทำใครให้โอกาสทำงานกับเธอใครให้โอกาสเรียนรู้กับเธอใครฝึกสอนเธอบริษัทให้สวัสดิการเธอตั้งมากมายสุดท้ายเธอก็ตอบแทนบริษัทแบบนี้เหรอทำไมเธอถึงเห็นแก่ตัวขนาดนี้ข้าโมโหจนหัวเราะออกมาเจ้านี่สมองมีปัญหาจริงๆการทำงานคือการแลกเปลี่ยนคุณค่ายังจะมาพูดเรื่องเรียนรู้ฝึกสอนอีกอีกอย่างนะตอนนั้นสิ่งที่ข้าทุ่มเทให้กับบริษัทนี้กับสิ่งที่ได้รับกลับมามันไม่สมดุลกันเลยข้าขี้เกียจจะเสียเวลากับคนคนนี้อีกต่อไปวางสายไปยังไงสงานที่ต้องส่งมอบข้าก็ส่งมอบไปแล้วเงินเดือนก็จ่ายแล้วกับบริษัทนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกหัวหน้ารีบส่งข้อความมาทันที เสี่ยวหนิงเมื่อกี้ฉันวู่วามไปหน่อยเธอต้องการอะไรถึงจะยอมช่วยเราแก้ปัญหานี้ซูหมิงไม่ได้มองด้วยซ้ำโยนมือถือทิ้งไว้ข้างๆไปทำอาหารกลางวันกินแล้วก็โซยเนื้อวัวชิ้นใหญ่ต่อเพื่อบำเพ็ญเพียรข้าไม่อยากเป็นทาสบริษัทอีกแล้วข้าพบว่าเนื้อวัวเป็นอาหารโปรตีนสูงที่เหมาะกับร่างกายมนุษย์ที่สุดและยังมีประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียรของข้าอีกด้วยถ้าได้กินเนื้อวัวในปริมาณที่เพียงพอทุกวันความก้าวหน้าในการบำเพ็ญเพียรของข้าจะต้องน่าทึ่งมากแน่ๆโยนเรื่องนอกกายทิ้งไปให้หมดข้าทำใจให้สงบนั่งขัดสมาธิลงเขาราวกับเป็นพระเถระที่เข้าฌานนิ่งสงบดุจหินผาไม่ไหวติงแม้แต่น้อยการนั่งสมาธิในระดับนี้ถ้าไม่มีบารมีหลายสิบปีไม่มีทางที่จะนิ่งได้ขนาดนี้แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความมหัศจรรย์ของเคล็ดวิชาบำเพ็ญเซียนหรือเปล่าข้าแค่นั่งลงก็ทำได้เลยและก็ไม่รู้สึกเหนื่อยสบายกว่าการนอนเสียอีกสายลมอ่อนๆไม่แผดเผาพัดผ่านใบหน้าที่คมคายของข้าหลังจากเริ่มฝึกฝนความรู้สึกอบอุ่นของร่างกายก็หายไปความอ่อนเพลียก็หายไปเช่นกันทั้งตัวดูสดใสร่าเริงและผอมลงเป็นการผอมแบบสุขภาพดีไม่ใช่ผอมแบบอ่อนแอจริงๆแล้วหลายวันนี้เวลาอาบน้ำข้าสังเกตเห็นรูปร่างของตัวเองสมส่วนราวกับพระเอกที่หลุดออกมาจากการ์ตูนสูงโปร่งและสง่างามกล้ามอกกล้ามแขนต่างๆดูสวยงามมากใบหน้าที่กระชับดูมีมิติและคมคายขึ้นราวกับไปทำศัลยกรรมความงามมาผิวของเขาไม่ใช่สีขาวซีดแบบคนทำงานในออฟฟิศอีกต่อไปแต่เป็นสีแทนสุขภาพดีดูมีเสน่ห์แบบลูกผู้ชายมากขึ้นร่างกายของเขาสง่างามแม้จะนั่งสมาธิลำตัวท่อนบนก็ยังตั้งตรงราวกับหอกการบำเพ็ญเพียรสามารถเปลี่ยนบุคลิกของคนได้ข้าเข้าสู่สมาธิจิตใจสงบนิ่งราวกับต้นสนที่ตั้งตรงมีกลิ่นอายของความสงบเยือกเย็นที่ยากจะบรรยายราวกับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรอบข้างเขาคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติและธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาในเธอมีฉันในฉันมีเธอทุกลมหายใจเข้าออกมีจังหวะที่ลงตัวกลมกลืนเป็นอย่างยิ่งเมื่อโคจรพลังครบรอบหนึ่งข้าวาดมือเป็นวงกลมบริเวณหน้าอกนี่คือท่าจบเพื่อนำไอพลังงานในกายกลับสู่ตันเถียนไอพลังงานกลับสู่ทะเลพลังข้าลืมตาขึ้นแล้วถอนหายใจยาวพ่นลมหายใจขุ่นมัวออกมา ฟูครั้งนี้การโคจรพลังราบรื่นมากก่อนหน้านี้ยังรู้สึกติดขัดอยู่บ้างแต่วันนี้กลับลื่นไหลราวกับหยอดน้ำมันข้ายิ้มกว้างอย่างสดใสบนใบหน้าเหมือนกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุจะสามสิบแล้วแท้ๆแต่ตอนนี้กลับดูเหมือนแค่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ดูอ่อนกว่าวัยลงไปมากรูขุมขนบนผิวของเขาเล็กลงสมรรถภาพต่างๆของร่างกายก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะดวงตาคู่นั้นตาดำและตาขาวตัดกันชัดเจนสดใสมากเหมือนกับดวงตาของเด็กน้อยไร้ซึ่งความขุ่นมัวหากบำเพ็ญเพียรต่อไปความขุ่นมัวเพียงเล็กน้อยนั้นก็จะหายไปจริงๆแล้วการบำเพ็ญเพียรในช่วงหลายวันนี้ทำให้ข้าสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสายตาของตัวเองดีขึ้นก่อนหน้านี้เขาสายตาสั้นเล็กน้อยเวลาต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงหรือเครื่องบินเพื่อดูข้อมูลบนหน้าจอใหญ่เขามักจะต้องใส่แว่นแต่ตอนนี้ข้าไม่ต้องใส่แว่นก็มองเห็นได้ไกลมากการบำเพ็ญเพียรทำให้ทั้งตัวของเขาดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆด้านไม่ใช่แค่พละกำลังแต่ยังรวมถึงการทำงานต่างๆของร่างกายแม้กระทั่งการสังเกตปฏิกิริยาตอบสนองต่างๆก็ดีขึ้นด้วยนี่เป็นข่าวดีสำหรับข่าวดีนี้ข้าทำได้แค่ทอดถอนใจว่าการบำเพ็ญเซียนนี่มันสุดยอดจริงๆอย่ามองว่าการพัฒนานี้ดูเล็กน้อยจริงๆแล้วมันสำคัญมากแค่เรื่องสายตาก็พอถ้าคุณสามารถรักษาสายตาสั้นของคนอื่นให้หายได้โดยไม่มีผลข้างเคียงดวงตาข้างหนึ่งคงได้เงินหลายหมื่นอืมมองให้กว้างขึ้นอีกหน่อยถ้ารักษาตาของเศรษฐีให้หายได้คงไม่ใช่แค่หลักหมื่นง่ายๆอาจจะเป็นหลักล้านสิบล้านร้อยล้านก็เป็นไปได้อย่าคิดว่าราคามันสูงไปแว่นตาของเศรษฐีบางคนคนธรรมดาทำงานสิบชาติก็อาจจะซื้อไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงการรักษาตาของพวกเขาให้หายขาดส่วนความว่องไวจริงๆแล้วก็คือความเร็วในการตอบสนองของสมองนี่คือคะแนนบวกด้าน ไอ คิว ถ้าคุณปล่อยข่าวออกไปว่าคุณสามารถทำให้คนฉลาดขึ้นได้อย่างน้อยก็ทำให้สมองปลอดโปร่งเป็นพิเศษไม่รู้ว่าจะมีคนกี่คนแย่งกันเอาเงินมาให้คุณนี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงไม่อย่างนั้นทำไมแบรนด์ซุปไก่ที่เหมือนภาษีคนโง่ถึงยังขายดีขนาดนั้นเพราะข้าลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายทั่วร่างอย่างสดชื่นลองชกมวยลมไปหลายหมัดทุกหมัดสามารถสร้างเสียงแหวกอากาศได้เขาแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วไม่ใช่แค่พละกำลังที่เพิ่มขึ้นร่างกายของข้าเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยข้าสังเกตว่าร่างกายของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่ความแข็งแบบที่คนทั่วไปเข้าใจแต่หมายถึงความแข็งแกร่งของผิวหนังที่เพิ่มขึ้นแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆไม่สามารถทิ้งร่องรอยบนผิวของเขาได้เลยถ้าหากฝึกฝนจนถึงที่สุดจะสามารถเหมือนในนิยายบำเพ็ญเซียนที่ฟันแทงไม่เข้าได้หรือไม่อย่าว่าแต่ฟันแทงไม่เข้าเลยผู้บำเพ็ญเพียรที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเกรงว่าแม้แต่ระเบิดที่น่ากลัวที่สุดในโลกก็ไม่สามารถทำอันตรายได้แม้แต่น้อยผู้แข็งแกร่งที่บรรยายไว้ในนิยายบำเพ็ญเซียนล้วนสามารถกุมตะวันจันทราเด็ดดวงดาราในโลกนี้ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนข้านี่เป็นแค่ระดับเริ่มต้นของข้าสู้หมิงคนนี้จะมีวันนั้นบ้างหรือไม่ข้าตื่นเต้นและจินตนาการแต่ไม่นานเขาก็ได้สติกลับคืนมา ช่างเถอะอย่าเพิ่งฝันเฟื่องไปไกลเลยเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรนั้นยากลำบากในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรมีผู้ฝึกตนมากมายก็ไม่เห็นจะมีกี่คนที่สามารถไปถึงระดับนั้นได้การที่จะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับนั้นคงจะมีโอกาสน้อยกว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยชิงหวาหรือปักกิ่งเสียอีกข้าจะไม่ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเขาเป็นคนสบายๆเดินไปทีละก้าวไปได้ถึงไหนก็แค่นั้นไม่คาดหวังว่าจะได้เป็นเซียนเป็นพุทธะไม่แก่งแย่งไม่เรียกร้องแค่ต้องการทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำหลังจากผ่านความเป็นความตายมาครั้งหนึ่งข้าก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นปล่อยวางได้มากขึ้นความทุกข์มากมายในโลกนี้จริงๆแล้วเป็นเพราะเราสร้างแรงกดดันให้ตัวเองมากเกินไปแรงกดดันไม่จำเป็นต้องทำให้คนแข็งแกร่งขึ้นเสมอไปกลับกันมันจะทำให้คนรู้สึกทรมานและซึมเศร้าคนที่สรรเสริญแรงกดดันล้วนเป็นคนโง่แรงกดดันไม่ควรค่าแก่การสรรเสริญแรงกดดันมหาศาลก็ไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จครั้งนี้โคจรพลังครบรอบหนึ่งใช้เวลาเพียงแค่สาม ชั่วโมงข้าดูนาฬิกาเวลาผ่านไปเพียงสามชั่วโมงเท่านั้นต้องรู้ว่าครั้งแรกที่เขาโคจรพลังครบรอบหนึ่งใช้เวลาไปทั้งวันเต็มๆข้าก้าวหน้าไปเร็วมากไอ้แซ่หวังนี่มันประสาทหรือเปล่าระหว่างที่ดูมือถือก็เห็นข้อความจากอดีตหัวหน้าส่งมารัวๆหน้าตาดูไม่ดีเพราะข้ามัวแต่บำเพ็ญเพียรไม่ได้สนใจเขาเขาถึงกับร้องไห้ บรรพบุรุษข้าเรียกท่านว่าบรรพบุรุษก็ได้ขอร้องล่ะช่วยข้าครั้งนี้เถอะนะแค่ท่านแก้บั๊กโปรแกรมให้ข้าได้ท่านจะให้ข้าทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นอดีตหัวหน้าสติแตกข้าอยากจะบล็อกเขาทิ้งทันทีแต่คิดไปคิดมาอีกทีก็เลยพิมพ์ข้อความกลับไปให้ช่วยก็ได้แต่ต้องจ่ายค่าจ้างให้ข้าในราคาหนึ่งร้อยเท่าของเรทตลาดไม่งั้นข้าไม่ช่วย บรรพบุรุษท่านตอบกลับมาแล้วบรรพบุรุษแซ่หวังดีใจจนเนื้อเต้นโครงการครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนชี้เป็นชี้ตายของบริษัทแต่หนึ่งร้อยเท่านี้มันเยอะเกินไปหนึ่งร้อยเท่าไม่ต่อรองถ้าพูดมากอีกคำเดียวจะบล็อกทิ้งทันทีข้าขี้เกียจจะเสียเวลากับไอ้สารเลวคนนี้ยื่นคำขาดไปเลยจริงๆเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะตกลงข้าไม่ได้อยากจะทำงานให้บริษัทนี้อยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าผู้จัดการหวังจะไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยรีบตอบกลับมาว่าอย่าอย่าหนึ่งร้อยเท่าก็หนึ่งร้อย เท่าเจ้านี่มันน่าเลือดจริงๆไอ้คนซื่อบื้อที่เคยว่านอนสอนง่ายทำไมไม่เคยรู้เลยว่ามันใจดำขนาดนี้ผู้จัดการหวังโกรธในใจแต่เพื่ออนาคตของบริษัทก็ต้องยอมข้าตะลึงนี่ตกลงง่ายๆเลยเหรอก่อนหน้านี้เจ้านี่หยิ่งโสจะตายขอขึ้นเงินเดือนหนึ่งร้อย หยวนยังทำเหมือนไปขุดสุสานบรรพบุรุษเขาตอนนี้ทำไมพูดง่ายขนาดนี้ดูท่าโครงการครั้งนี้จะสำคัญมากแน่นอนว่าต้องกุมจุดอ่อนของอีกฝ่ายไว้ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครมีนิสัยอย่างไรก็จะยอมสยบโอนเงินมาก่อนแล้วค่อยทำงานถ้ารับได้ก็จ่ายเงินมารับไม่ได้ก็รับได้ครับรับได้เขาว่ากันว่าใช้คนต้องไม่ระแวงระแวงต้องไม่ใช้อีกอย่างนะนิสัยของเสี่ยวซูผมเชื่อถือได้อยู่แล้วผู้จัดการหวังประจบสอพลอจนข้ารู้สึกคลื่นไส้ยังไงซะตอนนี้ก็เป็นสังคมที่มีกฎหมายคิดจะโกงเงินแล้วหนี นอกจากคุณจะไม่อยากอยู่ในประเทศนี้แล้วไม่งั้นหนีไม่รอดหรอกต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เพื่อเงินไม่กี่หยวนข้าโดนบริษัทนี้ทำเรื่องแย่ๆใส่มาเยอะมันคือการกดขี่ข่มเหงอย่างที่สุดการขูดรีดอย่างที่สุดถ้าไม่ใช่เพื่อเงินเดือนเขาไม่อยากจะทนเลยจริงๆขอแค่พวกเขามีท่าทีดีกว่านี้หน่อยไม่ทำให้ข้ารังเกียจขนาดนี้แค่ช่วยนิดๆหน่อยๆต่อให้ไม่เอาค่าจ้างข้าก็ยอมช่วยข้าเป็นคนนิสัยแบบนี้คุณดีมาข้าก็ดีตอบคุณร้ายมาข้าก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนี่เรียกว่ามีแค้นต้องชำระที่ข้าพูดคือราคาหนึ่งร้อยเท่าหลังหักภาษีข้าได้คือจะเอาศอกไม่มีความปราณีอีกฝ่ายเงียบไปพักหนึ่งราคาหนึ่งร้อยเท่าแถมยังหลังหักภาษีอีกใจดำชะมัด เมื่อก่อนทำไมไม่เห็นว่าเจ้านี่มันน่าเลือดขนาดนี้ไหนว่าข้าเป็นลูกพลับนิ่มๆไงเคยเห็นลูกพลับนิ่มๆที่น่าเลือดขนาดนี้ไหมผู้จัดการหวังรู้สึกขมขื่นในใจเจ้านี่เมื่อก่อนแกล้งทำเป็นลูกแกะหรือว่าเพิ่งจะตาสว่างเมื่อเร็วๆนี้เขาไปเจออะไรมากันแน่ทำไมถึงเอาเปรียบเขายากขนาดนี้มีปัญหาอะไรไหมข้าถามย้ำไม่ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยจริงๆผมก็จะบอกว่าเป็นราคาหนึ่งร้อยเท่าหลังหักภาษีนั่นแหละเฮ้เฮ้ผู้จัดการหวังหัวเราะอย่างกระอักกระอ่วนถึงจะอยู่คนละฝั่งของหน้าจอข้าก็ยังได้ยินว่าตอนนี้เจ้านั่นคงจะรู้สึกแย่ยิ่งกว่ากินแมลงวันตายเข้าไปอีกพอนึกถึงอารมณ์ของผู้จัดการหวังในตอนนี้ข้าก็รู้สึกสะใจถ้ารู้ว่าแกไม่สบายใจข้าก็สบายใจแล้วคนอื่นไม่รู้หรอกว่าบริษัทนี้มันน่าเลือกแค่ไหนและผู้จัดการหวังคนนี้ก็น่ารังเกียจแค่ไหนแต่ข้าสัมผัสมากับตัวแล้วทั้งเรื่องที่ต้องทำงานล่วงเวลาทุกวันทำงานวันละสิบสองชั่วโมงขึ้นไปแต่ไม่มีค่าล่วงเวลาใช่แล้วพวกเขารู้กฎหมายดีเขาไม่เรียกนั่นว่าค่าล่วงเวลาค่าล่วงเวลารวมอยู่ในเงินเดือนแล้วส่วนเงินที่ทำล่วงเวลาจริงๆเขาเรียกว่าโบนัสส่วนเรื่องโบนัสนี่ ก็มีเหตุผลสารพัดมาหักเงินคุณได้เสมอและยังมีเรื่องขัดใจอีกมากมายแต่ตอนนี้ข้าไม่อยากจะพูดถึงมันอีกแล้วสรุปคือการทำงานที่บริษัทนี้ก่อนหน้านี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นวัวเป็นควายถ้าหัวหน้าไม่พอใจก็ยังจะมาด่าอีกสองสามคำไม่เห็นหัวคนเป็นคนเลยข้าไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนตัวเองสมองมีปัญหาหรือเป็นอะไรไปถึงได้ทนมาได้โรคของข้าอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำงานที่หนักเกินไปและแรงกดดันที่มากเกินไปด้วยพอย้อนกลับไปคิดตอนนี้ตัวเองช่างโง่เหมือนลาจริงๆภาพในอดีตฉายซ้ำไปมาในหัวของเขาปรากฏภาพของผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาอีกครั้งบางทีตอนนั้นอาจจะอยากให้เธอมากเกินไปอยากสร้างครอบครัวให้เธออยากสร้างอนาคตให้เธอละมั้งงั้นเอาตามนี้ก่อนข้าพูดจบก็ไม่สนใจผู้จัดการหวังอีกติ้งท่านได้รับเงินโอนจากผู้จัดการหวัง สองแสนหนึ่งหมื่น บาทแค่ไม่กี่ลมหายใจเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น ก็เข้าบัญชีแล้วฮือๆผู้จัดการหวังคนนี้เปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอเมื่อก่อนแซ่หวังไม่เคยมีประสิทธิภาพเร็วขนาดนี้ทั้งเรื่องเบิกเงินการจ่ายเงินเดือนต่างๆก็อืดอาดเป็นเรือเกลือดูท่าโครงการนี้จะสำคัญกับพวกเขามากจริงๆข้าคิดในใจ พอใจเย็นลงข้าก็รู้สึกสะท้อนใจเมื่อก่อนอยากจะหาเงินสองแสนไม่รู้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนแต่ตอนนี้แค่แป๊บเดียวก็ได้เงิน สองแสนหนึ่งหมื่น เข้าบัญชีแล้วชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ มักจะแปลกประหลาดเสมอ บางครั้งยิ่งคุณแคร์สิ่งไหนมาก ยิ่งคุณต้องการสิ่งไหนมาก มันก็จะยิ่งห่างไกลจากคุณออกไปเรื่อยๆ แต่พอคุณไม่ใส่ใจมันแล้ว ไม่ต้องการมันแล้วมันกลับมาหาคุณเอง เงินก็เหมือนกัน ผู้หญิงก็เหมือนกัน หลายๆ อย่างก็เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องงาน ตอนที่คุณขยันขันแข็งทำงานกลับไม่มีเงิน แต่พอคุณไม่หางาน งานกลับมาหาคุณเอง แถมค่าตอบแทนยังสูงขนาดนี้ เงินจะไหลไปหาคนที่ไม่ขาดเงิน ความรักก็คงจะไปหาคนที่ไม่ขาดรักเหมือนกันสินะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เมื่อมีเงินก้อนนี้ข้าก็สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในชนบทได้ เพื่อบำเพ็ญเพียรจริงๆแล้ว หลังจากมาอยู่ชนบทข้าก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเงินมากนัก และก็ไม่ได้ต้องการมันมากขนาดนั้น ผักก็ปลูกเองได้ ไก่เป็ดปลาเนื้อสัตว์ก็เลี้ยงเองได้ สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แถมยังเป็นของปลอดสารพิษอีกด้วย แต่ถ้าสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย เขาก็ไม่ปฏิเสธ สองแสนหนึ่งหมื่น คือราคาตลาด ปกติถ้าจ้างคนมาแก้บั๊กโปรแกรม ต้องใช้เงินประมาณ สองพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เท่าก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่น ข้ากลับไปที่ห้องแล้วเปิดคอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรมที่ผู้จัดการหวังส่งมา เปิดดูตัวเลขโค้ดที่คุ้นเคย ซึ่งไม่ได้เห็นมานาน โค้ดที่เรียงรายกันเป็นตับ ล้วนเป็นหยาดเหงื่อแรงกายของเขาในอดีต เป็นผลงานที่แลกมาด้วยการทำงานหามรุ่งหามค่ำ ต้องยอมรับว่าเขาชื่นชมตัวเองในอดีตจริงๆ ที่สามารถสร้างโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้ การซ่อมบั๊กจัดการข้อผิดพลาดนั้นง่ายมาก เพราะนี่เป็นโค้ดที่ข้าเขียนเอง เขามองแวบเดียวก็รู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน นิ้วเคาะบนคีย์บอร์ดสองสามครั้ง ใช้เวลาทั้งหมดไม่เกินสอง นาที ปัญหาไม่ใหญ่ แต่คนทั่วไปไม่มีทางหาเจอ เรียบร้อยสอง นาที สองนาทีหาเงินได้สองแสนหนึ่งหมื่น เรื่องแบบนี้เมื่อก่อนข้าไม่กล้าแม้แต่จะคิด แล้วก็ ที่แท้บริษัทหน้าเลือดที่ข้าเคยอยู่ก็ไม่ได้จนเท่าไหร่ แค่ควักเงินสองแสนหนึ่งหมื่นมาเป็นค่าจ้างได้ง่ายๆ จะจนได้ยังไงสรุปแล้วการหางานทำมันไม่รวยหรอก ต้องให้งานมาหาคุณคุณถึงจะรวยได้ ข้าสรุป ถ้าเขายังทำงานอยู่ที่บริษัทหน้าเลือดนั่น การที่เขาแก้บั๊กแบบนี้ให้ ก็จะถูกอีกฝ่ายมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทำดีก็ไม่มีรางวัล ทำไม่ดีก็โดนตำหนิ ปัญหาแบบนี้ ข้าเคยจัดการมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เขาจำไม่ได้แล้วอาจจะหลายร้อยครั้ง หลายพันครั้งแต่แทบไม่เคยได้ผลตอบแทน หลังจากทำงานเสร็จข้าคิดอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ได้ส่งไฟล์ที่แก้ไขเสร็จแล้ว ให้ผู้จัดการหวังทันที แต่ส่งข้อความไปว่า ปัญหาของคุณค่อนข้างจะรุนแรง ดูแล้วถ้าไม่ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์คงแก้ไม่เสร็จ อีกฝ่ายตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว หา นานขนาดนั้นเลยเหรือพี่หนิงท่านช่วยเร่งให้หน่อยได้ไหม ทางนี้รีบมาก อืมเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะพยายามเต็มที่ ห้าวันจะทำให้เสร็จ นี่คือความเร็วที่สุดแล้วจริงๆ ข้าตอบกลับไปติ้งได้รับอั่งเปาจากผู้จัดการหวัง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ผู้จัดการหวังก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอนอั่งเปามาเป็นกำลังใจให้โดยตรงพี่หนิงท่านลองคิดหาวิธีอีกที ดูว่าจะเร็วกว่านี้ได้ไหม ดูออกว่าผู้จัดการหวังรีบจริงๆไม่อย่างนั้นคงไม่ยอมจ่ายค่าจ้างหนึ่งร้อย เท่าโดยไม่กระพริบตาตอนนี้ก็ไม่แม้แต่จะกระดิกเปลือกตาโอนเงิน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด มาให้ทันทีข้าคิดในใจ ที่แท้ผู้จัดการหวังก็ไม่ได้ขี้เหนียวแค่ขี้เหนียวกับพนักงานของตัวเองเท่านั้นคนรวยนี่ไม่เห็นเงินเป็นเงินจริงๆแน่นอนว่าก็ต้องดูด้วยว่ากับใครพวกลูกเศรษฐีหรือเศรษฐีรุ่นใหม่เวลาดูไลฟ์สดหรืออ่านนิยายสามารถเปย์ได้ทีละเป็นล้านแต่ในชีวิตจริงพอเจอคนบางประเภทให้แค่ร้อยสองร้อยก็ยังรู้สึกเสียดายผู้จัดการหวังใจป้ำในเมื่อท่านใจกว้างขนาดนี้งั้นข้าก็จะทุ่มสุดตัวสองวันข้าจะอดหลับอดนอนสองวันทำให้เสร็จข้าพูดด้วยน้ำเสียงเปี่ยมคุณธรรมอีกฝั่งของโทรศัพท์ในใจของผู้จัดการหวังในที่สุดก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้างข้าเป็นคนมีน้ำใจจริงๆเมื่อก่อนทำไมไม่เคยเห็นว่าเขามีน้ำใจขนาดนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากงั้นก็ต้องรบกวนพี่หนิงแล้วถ้ามีโอกาสในอนาคตผมจะตอบแทนคุณอย่างงามแน่นอนผู้จัดการหวังรู้สึกซาบซึ้งใจเล็กน้อยไม่เป็นไรรับเงินคนอื่นก็ต้องช่วยเขาแก้ปัญหาข้าพูดอย่างไม่ใส่ใจรับเงินคนอื่นก็ต้องช่วยเขาแก้ปัญหาใช่แล้วผลลัพธ์จะออกมาในสองวันก็ได้หรือจะออกมาในหนึ่งสัปดาห์ก็ได้จะออกมาเมื่อไหร่ก็สามารถบอกได้เลยว่าพี่หนิงมีน้ำใจแค่ไหนต้องยอมรับว่าพี่เป็นคนมีน้ำใจจริงๆผู้จัดการหวังรู้สึกว่าข้าเป็นคนดีมากคุณรู้ก็ดีแล้วเอาหลังนั้นแค่นี้ก่อนนะข้าขอไปทำงานก่อนไว้ค่อยคุยกันข้าพูดได้เลยงั้นไม่รบกวนแล้ว ผู้จัดการหวังรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งเดี๋ยวข้าก็จะไปทำอาหารเย็นอร่อยๆกินแล้วทำอย่างเชื่องช้าสบายอารมณ์ส่วนอีกด้านหนึ่งผู้จัดการหวังยังคงคิดว่าข้ากำลังทำงานอย่างหนักถ้าเขารู้ว่า จริงๆแล้วข้าใช้เวลาแค่สองนาทีก็เสร็จแล้วเวลาที่เหลือคือการอู้งานไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรส่วนตัวข้าจะรู้สึกผิดไหมข้ารู้สึกว่ามันสมควรแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะหลังจากบำเพ็ญเพียรแล้วสมองปลอดโปร่งขึ้นหรือเปล่าการกระทำหลายๆอย่างของเขาฉลาดขึ้นอย่างเช่นครั้งนี้ถ้าเขาส่งไฟล์ให้ผู้จัดการหวังในสอง นาทีอีกฝ่ายคงจะรู้สึกว่าแค่คุณคลิกไม่กี่ทีก็ได้เงินไปสองแสนกว่ามันไม่คุ้มค่าแต่ถ้าคุณบอกเขาว่ามันยากมากต้องใช้เวลานานเขาจะรู้สึกว่าเงินที่จ่ายไปมันคุ้มค่ามากมันควรจะเป็นแบบนี้การบำเพ็ญเพียรทำให้ข้าพัฒนาขึ้นจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อน ทำเสร็จแล้วข้าคงจะส่งไฟล์ให้ผู้จัดการหวังโดยตรงแต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว